รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวเบญพรบุตรวัน
และดิฉันนางสาวเบญจมาบุตรอวนค่ะ
ในรายการย้อนตำนาน
ในรายการย้อนตำนานดินแดนไทยค่ะ ค่ะพี่เมย์วันนี้เราจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในเรื่องอะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะพาท่านผู้ชมไปย้อนเวลาหาอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยกันในหัวข้อ
อาณาจักรโบราณในดินแดนไทยและอิทธิพลที่มีต่อสังคมไทยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ดินแดนไทยในปัจจุบันนะคะ เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณหลายแห่ง ดังพบหลักฐานอยู่ในรูปของศิลาจารึก ตำนาน โบราณสถาน โบราณวัตถุ อาณาจักรโบราณที่สำคัญได้แก่
จากแรกคืออาณาจักรเจนละ อยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม เป็นอาณาจักรเขมรโบราณที่เจริญรุ่งเรืองต่อจากอาณาจักรฟูนัน และมีอิทธิพลอยู่บริเวณปากแม่น้ำโขงในกัมพูชา ซึ่งได้รับอารยธรรมจากอินเดีย อาณาจักรเจละนะคะ ได้ขยายอิทธิพลเหนือแว่นแคว้นต่างๆในแถบลุ่มแม่น้ำโขงในกัมพูชา รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลางตอนบนของประเทศไทยค่ะ สอง คืออาณาจักรขอมหรืออาณาจักรเขมรโบราณอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนคร ได้ขยายอำนาจมายังบริเวณปากแม่น้ำโขงในกัมพูชา ซึ่งสืบอำนาจต่อจากอาณาจักรเจละ อาณาจักรขอมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีการปกครองแบบเทวราชและใช้ระบบจตุสดม คือเวียงวังคังนา นับถือศาสนาพราหมณ์อินดู และพุทธศาสนานิกายมหายานมีการสร้างเทวรูปและปราสาทหิน ส่วนในประเทศไทยมีศาสนสถานที่ได้รับอิทธิพลเขมรอยู่ทั่วไป เช่น ปราสาทหินพิมายที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นค่ะ
สาม อาณาจักรตามพรลิง อยู่ในพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นศูนย์กลางการติดต่อจากต่างแดนภายนอก คือ อินเดียและลังกา จากการติดต่อค้าขายกับต่างแดนทำให้ได้รับอิทธิพลทางด้านศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ และได้รับเผยแพร่ไปยังสุโขทัย ล้านนา และหัวเมืองอื่นๆ สี่ อาณาจักรลังกาสุกะ อยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบแปด จากจดหมายเหตุจีนระบุว่าอาณาจักรลังกาสุกะมีอาณาเขตจรดทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย อยู่ทางใต้ของอาณาจักรตามพิวริง ซึ่งสันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองปัตตานี ดังที่ปรากฏซากเมืองโบราณที่อำเภอยะรังค่ะ
ห้า อาณาจักรศรีวิชัย อยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า ศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยนั้น อยู่ที่เมืองไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งอาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรที่นับถือพระพุทธศาสนา พราหมณ์ ฮินดู เป็นแห่งแรกของทางภาคใต้ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยผ่านไปแล้วห้าอาณาจักรนะคะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ดูมันเป็นตัวประหลาดใช่ไหม
บนเขามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าว่า ผู้ใดแบกน้ำขึ้นไปเติมให้เต็ม เทพเจ้าจะปรากฏมามอบพรวิเศษ
อยู่ไหนอะเทพเจ้าอะ
ค่ะ เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในดินแดนไทยผ่านไปแล้วห้าอาณาจักรนะคะ
เราไปต่อกันที่อาณาจักรที่หกกันเลยค่ะ หก อาณาจักรทวารวดีอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เป็นชุมชนที่พัฒนาขึ้นเป็นแคว้นแรกๆในดินแดนไทย ซึ่งสันนิษฐานว่าศูนย์กลางอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ร่องรอยของเมืองโบราณที่ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรทวารวดีพบกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย เช่น เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นค่ะ อาณาจักรทวารวดีได้รับอิทธิพลศิลปะอินเดียโบราณ ซึ่งส่วนใหญ่สร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนา อาณาจักรทวารวดีเสื่อมอำนาจลงเมื่ออาณาจักรเขมรขยายอำนาจมายังบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของดินแดนไทย เรื่อยมาจนถึงบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เจ็ด อาณาจักรละโว้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโว้หรือลพบุรี ละโว้มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย จึงมีความอุดมสมบูรณ์และสะดวกในการเดินทาง ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างถิ่น ในสมัยโบราณ พ่อค้าจีนกับอินเดียเข้ามาค้าขายกับละโว้ ละโว้รับวัฒนธรรมจากสองอาณาจักร รับพระพุทธศาสนาจากทวารวดี รับศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนานิกายมหายานจากขอม พระปรางสามยอดเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมปกครองละโว้ ต่อมาละโว้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาค่ะ
แปด อาณาจักรหริภุญชัย อยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัยหรือลำพูน มีความเจริญด้านพระพุทธศาสนา ใช้ภาษามอญโบราณ ในศิลาจารึกโบราณสถานและโบราณวัตถุ อาณาจักรหริภุญชัยถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนา ในสมัยพระยามังรายมหาราชค่ะ เก้า อาณาจักรล้านนาอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ผู้ก่อตั้งล้านนาคือพระยามังรายมหาราช ในพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ล้านนามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเมืองเชียงใหม่นั่นเอง อาณาจักรล้านนามีความเจริญรุ่งเรืองด้านพระพุทธศาสนา ลัทธิลังกาวงศ์แบบสุโขทัย มีตัวหนังสือของตัวเองเรียกว่าอักษรธรรมล้านนา หรืออักษรตัวเมืองค่ะ มีกฎมังรายศาสตร์บอกว่าล้านนาตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรอยุธยาบ้าง พม่าบ้าง และบางครั้งก็เป็นอิสระ เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านทรงได้รวมเอาอาณาจักรล้านนาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทยค่ะ
อิทธิพลที่มีผลต่อสังคมไทย สิ่งที่มีผลต่อสังคมไทยในยุคนั้นมากที่สุดก็คือศาสนา ได้มีการนับถือศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาได้มีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ตลอดจนวิถีชีวิตของผู้คนบนผืนแผ่นดินไทย เช่น การสร้างสรรค์พระพุทธรูปที่มีลักษณะเฉพาะของแต่ละสมัย เจดีย์รูปแบบต่างๆ เช่น เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือเจดีย์ทรงลังกา ที่ได้รับอิทธิพลจากลังกาและนครศรีธรรมราช วรรณกรรมในพระพุทธศาสนา เช่น ไตรภูมิพระร่วง มหาชาติคำหลวง ตลอดจนประเพณีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ว
ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำคือวัดท่าตอนพระรามหลวงค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
As time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. There was nothing in sight but memories left abandoned.
There was nowhere to hide. The ashes fell like snow, and the ground caved in between where we were standing. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the floods cross the distance in your eyes, across this new divide.